สวัสดีครับ พบกับผม DEAW CHANNEL ครับ ในคลิปนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการกำจัดปลวกแบบง่ายๆแบบปลอดภัยไร้สารพิษ โดย วิธีธรรมชาติกันครับ โดยวัตถุดิบตัวแรกนะครับของเราก็จะเป็นของนี่คือพริกป่น อันนี้ก็ตามครัวเรือนของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็น่าจะมีติดครัวเรือนอยู่แล้วนะครับสำหรับพริกป่นตัวนี้นะครับจะมีฤทธิ์นะครับฤทธิ์ที่ร้อน หากนะครับเรานำไปโรยตรงทางที่ปลวกเขาเดินผ่านนะครับ หรือว่าตรงที่ปลวกเขาอยู่ พริกป่นตัวนี้นะครับ จะทำให้ปลวกที่เข้ามาโดนพริกนะครับ ที่เราไปโรยไว้ ก็จะทำให้เขาปวดแสบปวดร้อน นะครับ แล้วก็ ไม่อยากอยู่ใกล้ ก็จะทำให้ปลวกนะครับเขาหนีหายออกไปนะครับ จากที่เราโรยพริกไว้ สำหรับวิธีที่ใช้พริกป่นโรยตรงนี้นะครับ เหมาะ กับบริเวณที่ปลวกเดินผ่านนะครับ แล้วก็ที่ปลวก มีจำนวนไม่มากนะครับ มีปริมาณที่น้อยนะครับ วิธีการที่ใช้ของ พริกป่นโรยอย่างนี้นะครับ จะเหมาะกับวิธีนี้ซะมากกว่านะครับ แต่ถ้า เจอปลวกเยอะๆนะครับ หรือว่า ในบริเวณที่มีปลวกเยอะนะครับ เราควรจะใช้อย่างอื่น ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้เกลือ ในการกำจัดปลวก เกลือตัวนี้ครับจะเป็นเกลือแกงนะครับ ไม่ใช่เกลือที่เขาฟอกขาวไว้แล้วนะครับ จะเป็นเกลือที่ ไม่ได้ใหญ่นะครับ ยังไม่ผ่านการฟอกขาวนะครับ โดยวิธีการทำ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ เราก็แค่นำเกลือแกง1ถุงครับ นำมาผสมกับน้ำอุ่น1แก้ว ทำไมเราถึงต้องใช้น้ำอุ่นครับ เพราะว่าน้ำอุ่นนะครับจะช่วยทำให้เกลือที่เรา นำมาผสมตัวนี้นะครับทำให้เกลือละลายเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่เราได้น้ำเกลือนะครับที่เรานำมาละลายกับน้ำอุ่นตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็นำน้ำเกลือตรงนี้นะครับ มาเทใส่ฟอกขี้หรือว่าจะเป็นถังฉีดแบบนี้ก็ได้ครับ นี่แล้วก็เทลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็จะนำน้ำเกลือตรงนี้นะครับ ไปฉีดตรงที่บริเวณที่ปลวกเดินผ่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับ แล้วก็มาถึงตัวต้นเหตุแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะพาให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ ว่าไอ้เก้าอี้ตัวนี้นะครับ เราเอามาทิ้งไว้แค่ 3-4 วันแค่นั้นเองนะครับ เราไม่ได้ขยื่นเลย เนี่ยแต่โดนปลวกเข้ามากัดกินแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ปลวกอยู่ตรงไหนกันบ้าง นี่เราจะขยายให้ดูใกล้ๆครับ เห็นยังครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างนี่ครับแต่เยอะแยะเยอะแยะนี่ครับ อันนี้คือปลวกครับ ก็เขา ก็จะขึ้นมากัดกินโต๊ะเก้าอี้ไม้นี่ครับ ที่เรามาตั้งไว้นี่ครับ ตรงที่ผม มากอกดินตรงนี้ครับเกินฝนตก ก็เลยไม่ได้มากอก ต่อนะครับ ก็เลยทิ้งไว้ เด้อเผอิญนะครับบังเอิญลืมเก้าอี้วางไว้ตรงนี้ แล้วพอกลับมาดูอีกทีครับนี่ครับปลวกเต็มเลย อย่างนี้ต้องเจอพริกป่นครับ นี่เราก็จะเอาพริกป่นโรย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 นะครับ ตามทางที่ปลวกเดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามซอกไม้นะครับที่ปลวกเข้าไป กัดกินแบบนี้ครับ โดยปกตินะครับในของพริกป่น จะมีฤทธิ์ที่ร้อนนะครับ หากปลวกเขาโดนเข้าไปตรงๆอย่างเงี้ยครับ จะทำให้ปลวกแสบร้อน ปลวกเหล่านี้ก็จะ ไม่อยากอยู่ใกล้นะครับ ก็จะพากันอพยพนะครับ หนีหายไปจาก ตรงที่เราโรยพริกป่นไว้นะครับ วิธีนี้นะครับก็คือแค่วิธีการไล่แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราจะกำจัดโดย ให้ปลวกนะครับตายไปเลยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการโดย ใช้เกลือนะครับ เกลือผสมกับน้ำ ทำการฉีดนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเคาะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า ในตรงนี้นะครับใน เก้าอี้ตัวเนี้ย มีเยอะไหม เราก็ทำการเคาะเคาะเคาะไปครับ เพราะว่าไอ้ที่อยู่ข้างในนะครับ เราต้องเคาะดินที่เขาทำมา โปะตรงนี้ออกนะเป็นคล้ายๆแบบขี้โคลนนะครับ นี่เราต้องเคาะออกนี้ก่อนเคาะออกก่อนเพื่ออะไรฮะ เพื่อเราจะได้ฉีดนะครับน้ำยาน้ำเกลือที่เราผสมไว้นะครับ ฉีดเข้าไปให้เข้าไปข้างในเลย นะครับ ก็จะทำการฉีดแบบนี้ครับ ฉีดให้ทั่วๆเลยครับ ฉีดเข้าไปตามร่องนะครับร่องที่เขากัดกินไปนะครับ หรือว่าตรงที่เราโรยพริกไว้เมื่อกี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือ เราต้องฉีดให้โดนตัวเลยนะครับ เนี่ยครับฉีด ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับจะฉีดโดนตัวเข้าไปเลย ตรงที่เราเอาพริกไทยโรยเมื่อกี้ ก็คือพริกไทยที่เราโรยไม่ใช่พริกไทยครับเป็นพริกป่นพริกป่นที่เราโรยไปเมื่อกี้ครับ ก็คือปลวกเขาจะแสบร้อนแค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่ทำให้เขาถึงตายนะครับ แต่ถ้าเราใช้ น้ำเกลือนะครับที่เราราดอีก ทำการฉีดพ่นทุกๆ3วันนะครับ ก็จะเห็นผลแน่นอน เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกร ทุกท่านนะครับ อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงสามารถใช้เกลือนะครับกำจัดปลวกได้ ก็คือพูดง่ายๆอย่างนี้ครับ คือโดยปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยปลวกเขาจะกินเนื้อไม้เป็นอาหารใช่ไหมครับ แต่คือ ถึงเขาจะกินเนื้อไม้ยังไงเขาก็ต้องมีน้ำนะครับในการดำรงชีพด้วยเช่นกัน เพราะว่าน้ำนะครับจะทำให้โปรโตซัวในร่างกายของปลวกนะครับของพวกมันเนี่ยนะครับย่อยเนื้อไม้ที่กัดกินเข้าไป เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้า ปลวกไม่สามารถย่อยเนื้อไม้ที่กัดกินเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็จะทำให้มันท้องอืดนะครับ แล้วก็จะตายไปได้ในที่สุด ส่วนนะครับปลวกที่ขึ้นตามบ้านเรือนนะครับ ตามซอกหลืบ แบบนี้ครับ เนี่ยขึ้นตามแบบนี้ครับ เราก็สามารถฉีดได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะมีเด็กนะครับ หรือว่าคนแก่อยู่ในบ้านนะครับ อันนี้เราก็สามารถฉีดได้เช่นกัน เพราะว่า สารกำจัดปลวกตัวนี้นะครับ จะเป็นสารแบบชีวภาพนะครับ ไม่ใช่สารเคมี เราสามารถฉีดได้บ่อยได้ตามต้องการนะครับไอ้ตัวนี้เราฉีดได้เลยครับ ฉีดตามร่องนี้ครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าปลวกเขาจะอาศัยน้ำที่อยู่ใต้พื้นดินของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นมากัดกินไม้นี่ครับ ตรงขอบประตูแบบนี้ จะเจอกันเยอะเลยนะครับ แต่ละบ้าน เจอกันเยอะนะครับ เราที่ขึ้นมากัดกินอย่างเงี้ยครับ เราก็ฉีดพ่นเลยครับ ฉีดพ่นป้องกันไว้ได้เลย นะครับ พอเขาดูดน้ำจากที่เราฉีดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้เขานะครับ ย่อยสลายนะครับเนื้อไม้ที่กินเข้าไป ไม่ได้นะครับ ก็ทำให้เขาตายไปเองนะครับ แค่นั้นเอง และนี่ก็เป็นวิธีการกำจัดปลวกแบบง่ายๆ แบบปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเกษตรกรทุกท่านหรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านก็ลองมาทำกันดูครับ ได้ผลตอบรับยังไงคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ก็ได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ